ใส่ผ้าปิดปาก
เอ้า
สวัสดีครับ
โควิด สวัสดีค่ะ
ใส่
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เล่นไหนครับ
ใจดีจัง
เอา
อ้ายอยู่จังหวัดใด
อืม
ขอนแก่นครับ
นาน
เย้เอาอีกแล้ว
อำเภอใด
อีหยังเดี๋ยวนี้
อำเภอไหน
บ่บอกดอก
เอาดีๆ
เจ้าเด้อยู่อำเภอหยังอ่ะ
เอา
อำเภอบ้านไผ่
เอาอยู่บ้านใด
อำเภอ
กูบ่ได้
ฮะ
บ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่
บ้านไผ่
ครับ
อ้ายอยู่อำเภอใด
อยู่ชุมแพชุมแพ
อ๋อ
อ๋อ
กูแพ้หม้องใดวะกูคือบ่รู้เรื่องอีกแล้ว
หมองอันนั้น อันหมอง
มองนั่นล่ะโอ้ยบ่ต้องฮู้ดอก
บ่
โอเค
สองคนนั้นน่ะรู้อยู่
ทางขอนแก่น
บ่รู้มืดตึ๊บเลยบ่รู้จักทาง
ไปดู๋เดะ
เอ้า
กูบ่รู้
เคยไปอยู่เคยไปอยู่
เดือนหนึ่งไปสองสามเที่ยพู้น
ของกูไปงาน
เอาไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยัง
ไปงานแต่งครับ
โอ้
โอ้ กูไปทุกอาทิตย์
งั้นอ๋อ ข่อยร่วมแล้วนะซอยแน่
ไปเล่น
อะอะไรเนี่ยเอิญเอิญ
มา
เอิญมันมาแล้วเอิญ
รู้แล้ว
สวย
ใจเย็นๆเด้อ
หมูแตกแล้วนะซอยหมูแม่ ข่อยมาแล้วข่อยมาแล้ว
เปลี่ยนปืนบ่ได้บ่ ไอ้เหี้ยเอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังกู
เอาโอเค
โอ้ยกูชอบเด้
แตก
กูมักอันนั้นแหม
อำเภอภูเวียง อย่าเด้ออย่า
โอ้ยเศร้า อำเภอภูเวียงอ่ะเศร้าเลยกูสินำไปเตะปากเลย
เอา คือโหดแท้
ภูเวียงบ่เอาดีๆ
อย่าอยู่ภูเวียงเด้อ
เป็นหยังล่ะฮะ
ย้ายบ้านเลย อยู่ภูเวียงย้ายบ้านเลย
อยู่ภูเวียงนี่
มันเป็นหยังเป็นหยัง ภูเวียงอ่ะ
น้ำเตะปากอีหลีแล้ว น้ำเตะปากอีหลีแล้วอยู่ภูเวียงน่ะ
ภูเวียงทำไมเป็นไรฮะ ภูเวียงเฮ็ดอีหยังให้เจ้าล่ะ
โอ้ยเฮ็ดให้เจ็บใจตัว
อุ้ยบ่แม่นภูเวียงดอกคนอยู่ภูเวียงพุ่นน่ะ
หลังหลังหลัง
ข่อยมาแล้วข่อยมาแล้ว
อืม จบ อ้ายคือเว้าเออ อายุจักปี
ว้าวว้าว
อายุจักปี
18 18อ๋อ
อือ
โอ้ โอเคค่ะ
ห่างไกลบัก
พวกสูเด้
13สิขึ้น14แล้วจ้า
โอ้ยคือเด็กแท้
เอาก็เด็กเนาะทำไมอ่ะ
ทับตาละ
กูมาคลิปนั่นไหมเว็บ
คลิปใดคลิปใด
คลิปโป
เอา อันนี้อีหยังเนี่ยแฟนปิ่นแฟนปิ่น อ๋อแฟนชื่อปิ่นใช่ไหม
เป็นได้อี เออว่ะ
เอ้ายิงไม่โดนเฉย
แฟนนี่ล่ะเลือก
แต่มันล่ะซื้อปิ้นน่ะ
อ๋อเป็นแฟนตัวเอง
อืมใช่ใช่ เนาะปิ้นเนาะ ต้องตั้งไง
หนักเจ็บหนักตรงไหนว่าขาวเจ็บหนักครับ
มันขึ้นไปยังเนี่ยเดี๋ยว
ฟังเสียงอันนั้น
เสียงอีหยัง เสียงฟ้าผ่าเปี้ยงบ่
อืม
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั่นล่ะโอเค ขามันแน่เออ
กูไปงานแต่งกูไปงานแต่งเนาะเออ
เออเป็นอย่างหลังงานแต่งอะ
เจ้า โอ้ย ไม่แม่งดอก
เอา
อ้ายก็นี่คือบอกภาษาสูบเซาปากจักเที่ยแท้
เอาเว้าบ่ได้ตีมันสิเงียบเด้
อืม
บ่เว้าอ่ะ
หยอกเล่น
โอ้ยเว้าก็ผิดอีกบัดนี้
มันมามันมาแล้วมาแล้ว
ไหนแม่เอิญ เจ้าย่านยังเดี๋ยวนี้
ย่านเจ้าล่มว่ะ
ก็มาซอยข่อยแม่เนี่ยโอ้ยเนี่ย
สิเบิ่งแหมว่าสิชนะบ่
บ่ซอยบ่ซอยโอ้ยเนี่ย จำไว้โลดเอิญนะ
เอา
บ่ซอยเนาะ
<laughs> มันจงไหน
พู้นไอ้วอไอ้วอ
นั่นเด้แตก
กูลืมกูลืมไปว่ามันไอ้บ่แดงเนาะ
ปิ
ปิ้น
กูหาตัวบ่
นจังใดปิน นั่นล่ะ
ปิ้นตั้งไอ้วอก่อนเออแป๊บนึงแป๊บนึงปิ้นเปิดสกิลอันนั้นใส่
เออ
มันอันนี้
อีเหี้ยมาเล่นบาส
เออ
ปินปิน
โอ้ยเออ
ปินปิน
เปิดอันนั้นใส่
เอาแม่
มา
ก็ว่าปืนที่ปินใส่เนี่ยพันยาไปพันยาเพื่อน
เค บ่ได้หรอ
ระวัง
ออกวง
เออใช่ใช่ใช่
เบอร์แบบโอ้ my god อะไรเบอร์ขนาดนั้นจำใครไม่ได้
เอา ป๊าดมันคือคมแท้ล่ะ
ตั้งไหนว่าบ่เต็มแหม
กูตายละ กูสู้บ่ไหวดอก
สู้ๆเวฟ นั่นละอุ้ย จากโตน
41
เสียงอ้ายคือคุ้นๆแท้
โอ้ยมาคุ้นอีหยังเล่นไปเที่ยนึงเพิ่งมาคุ้นติเจ้าเอ้อ
เอ้าคุ้นอีหลีเดะนี่อ้าย เว้าม่วนม่วนก่อน
เฮาเคยพ้อกันเด้
ว้าว
เฮาเคยพ้อกันบ่
อือหือ
เอา
พอกันในฝัน
แมน ไอ้ฝันเห็นเจ้าทุกคืนเลย
เอา
เดี๋ยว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 
มา ข่อยมาแล้วไปแล้วข่อยไปแล้ว
อ่าอ้ายต้องใส่โกโก้เด้
เอาฉีแตกเอาฉีแตก
เอาเอา
เอาว่าหันคือบ่ถึงหัว
มันโปรมันโปร
เอาว่าหันมันคือหลอกหัวอยู่
มึงมันอันนี้แล้วเดะ มาซ้ำให้แหน่ เหี้ย
ค่อยค่อยแตก
อ้ายเป็นไผกันแน่
ไอเป็นคนซุ่มแพ้เด้
อ๋อ
บ่แม่นคนผู้เวียงเด้อ
โอเคโอเค
โอ้
หัน ผู้เวียงนำเว็บเว็บเว็บผู้เวียงนำเตะปาก
โอ้ยนี่ก็เตะปากจากคนผู้เวียงเนาะ
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ยจากคนผู้เวียงไปเฮ็ดอีหยังให้เจ้าดอก
ทำไมหรอ เฮ็ดให้เจ็บใจเนาะ
โอ้ยเจ้าไปให้เขาหักอกเอง
เอา
นั่นเจ็บคักกว่าเก่า
เจ้าโทษเขาบ่ได้ดอก ฮู้บ่ฮู้บ่
ป้า
ฮู้บ่
เขาบอกว่า ฮักอกให้เขาฮักอกเองแล้วเขามาจีบกูเองเรากูอะเจ็บเอง
เออ ซ้ำเลย
อ่าโอ
โอเค
้ โอเคโอเค
ผู้สาวเก่าขอคืนดีนะมึง
เออซอยข่อยแน่ นั่นละ
เอาไอ้เขาเจ้าตายดิ
แมนเจ้าบ่ซอยข่อย
แม่น
แต่เว้า
เนาะ
ตาย
ไอ้ซื้อยังสิได้เอิ้นดี
ซื้อบอสซื้อบอส
ๆบอสบอส
จิกะ
บอสเบบี
เอาเบบีอีหยังโว้ย บ่แม่นเด็กน้อยเด้นี่
ผู้บ่าวหญิงเด่นย่างล่ออ่ะ
ย่างแต่ละทีนี่ นึกว่าบ้านถล่ม
อุ้ย
โอ้ยไปหาเซลเขาเนาะ
เอามึง มันเล่นกล้ามมันเนาะแล้วมันก็สูงสูงอีเหี้ย แฮงมันโคตรหลายตีกูแต่ละเที่ยกูเกือบหลังหักไอ้เวร
โอ้ยเขาคือเอาตีผู้หญิงได้จังใดนี่โอ้ย
ไม่ไม่ไม่ตีหยอกหยอกแหมตีหยอก
บ่ดี
ตีหยอกเล่นแหม
หยอกแหม
อ๋อ
แบบโอ้อีเอ้ยกูคือมาโง่สัวสาเซ็งหมาเกิดแท้
เอาใจเย็นๆเจ้านี่
เอาหัวแตกเอาหัวแตกนะ
หัวแตกเอาทีมเขาหัวแตกใช่ไหม
ใช่ใช่ทีมเขาหัวแตกนะ
บ่แม่น
อ๋อนึกว่าทีมเรา
ออก ดีกว่า
แตก
พูดอีสานได้ไหม อ๋อก็เว้าอยู่นี่หว่าลืมไป
โอ้อีหยังนี่
ขอโทษ
แตก
กูสิเว้าไทยอย่าปากเด้อ
ใช่ๆพูดไทย
ไม่พูดไทยข่อยฟังบ่ฮู้เรื่อง
พูดไทย
ใช่เราจะพูดไทย
เอา ยังว่าไทยอยู่
เว้าอีสานตัว
ไทยสา
พูดไทยค่ะ
มาไทยก็ไทยอ่ะ
โอเคค่ะ
ไทยไม่ใช่ไทยธรรมดาด้วยนะ
ไทยตกลาวได้ไหม
ไทยอยู่ในเจอเธออยู่ในใจ
โอเค เสียงอ้ายคุ้นอีหลีเดะ
โอ้ยว่าพูดไทยพูดกลางพูดกลาง
เอาเสียงพี่คุ้นมากๆเลยนะ
เอ อ นั่นแตกเลยมาคุ้นอะไรอ่ะ โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เอาก็เสียงมันคุ้นจริงๆแหม
ก็ต้องคุ้นดอก
แต่ว่ายามนี้
ปุ๊บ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 
เม้งเต็ม
ต้องนั่งยิง เออได้อยู่
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบแตก
มาช่วยแล้วไม่ต้องกลัวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องนั่งยิงต้องนั่งยิง เออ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 
ทำไมเสียงพี่คุ้นจังเลยคะ
ยังไม่จบอีกอันนี้เสียงเวฟใช่ไหม
อือหือ
เวฟไม่ยอมจบอ่ะเออ
ไปเปลี่ยนชุดงามๆนี่ เอารอรอเลยแหม
เอารอๆเลย
หืม
ชุดนี้เด้บอรอตี
อืม อืม ไม่
อ่ะแต่งตัวหล่อยัง
เอาดีๆเอารอๆเลยแหม
นี่ล่ะหล่อสุดแล้วเนี่ย
เอาดีก่อน
ต้องบอกว่า
แล้วค่อย
แต่งตัวบ่หล่อบ่หล่อให้เบิ่งแหน่
เสียงใครเนี่ยเหมือนง่วงนอนเนี่ย
เสียงปิน
นอนของ
ปิ่นทำไมไม่ไปนอนนะปิ่น
หมู่โทรไปปลุกเดะ
โอ้ย
มาเต้น
มูคือเฮ็ดบาปแท้
เป็นหวัด
เอาแบบนี้พอใจบ่
บ่ หัวหัว
เจ้าวน
ขอหัวไหม
เอา มันบ่มีแล้วหัวเนี่ยโว้ยมีแค่นี้ละ
บ่มีกัน ได้ค่ะเอาไป อยากมีแบบนั้นจังแต่แม่ด่า
ขอแม่ตัว
ก็ขอแล้วขอเติม10 บาทแล้วยังหายเลย
โอ้ยบ่ต้องเติมดอกสันนะ
<laughs> โอเคบ่ล่ะ
โอเคโอเค
เติมบอกว่า แม่ขอแน่10 บาทเพื่อสิเติมเกมแล้วก็บอกว่า
เติมเห็ดหยังฮะ
เอ้ยบอกว่าเติมเฮ็ดหยังเติมแล้วได้หยัง
ปุ๊บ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 เอ้าเมื่อกี้2 นัดแล้วนะ
ขออ้างแบบ แล้วหาขออ้างแบบประมาณแบบ10กว่าหน้าให้กูอะแค่เติมเกม10
หมวกสอง
บาทอะ
ไม่ไม่ไม่คือ แล้วมึงก็บอกมึงก็โง่บอกแล้วว่าสิเติมเกมเนาะ
เอา
<laughs>
เราก็บ่ยอมเติมให้คือเก่าล่ะ
เออเนาะ บอกว่าไปซื้อขนมได้ซื้อขนมมา
เออแม่นบ่อายเขาเจ้า
บ่ ให้แหมบ่แม่นอันนั้นเดะ
เนาะแบบว่าอีแม่ค่อยอยากซื้อขนมแน่ ขอตั้งซื้อขนมแน่
เขาอยากซื้อขนม10 บาทแหม
กูขอพอ20แล้วให้กู100
บ่อยากใช้เงินเจ้าของอยากใช้เงินแม่ โอเคบ่
เอา ปุ๊บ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 แตก
อี เสียงอ้ายคือคุ้นๆแท้
โอ้ยยังไม่จบอีก
มึงเซาเถอะอีเว็บ
เนาะ
ก่อนกูสิรำคาญคักกว่านี้
เสียงอ้ายคือจั่งนักแคสเกมคนหนึ่งเลย
บอกเว็บแน่โอ้ย
หลายเบิ่งนักแคสเกมหลายหลาย
นักแค
มึง
เบิ่งอยู่
สเกมเป็นหมื่นเป็นแสน
เซา
มันก็ต้องคือบางล่ะ
มึงเซาเดี๋ยวนี้ มึงบ่เซากูนำไปเตะ
เอาเสียง
กูนำไปเตะปากมึงฮอดบ้านเด้อบาด
เสียงอ้ายคือคุ้นๆแท้
อีเว็บ
เอาแล้วคุ้นอีหลีเดะคือจั่งนักแคสเกมผู้ใดผู้หนึ่งที่กูเคยไปเบิ่ง
หูแล้ว
ใดวะ
โอเคเดี๋ยวบ้านมึงอยู่ไส
หลาย
บ้านมึงอยู่ไส
ดาวอังคาร
ฮะอยู่ดาวอังคาร
บ้าน
การดาวอังคารเด้อ
ไม่อยากให้อยู่ดาวอังคารแต่อยากให้มาอยู่กับเราตลอดกาลได้หรือเปล่า
แท้ เสียงอ้ายคือจั่งนัดแคสเกมผู้ใดผู้หนึ่งเลยเว้าคำ
บ่ต้องเว้า โอ้ยเว้าดุ เว็บนี่แม่
เออ แม่น อีเวฟ เสียงคุ้นคุ้น เริ่มแม่นแล้ว
ป๊าด4ตัวเนาะ
อ้าย หล้าจำเสียงได้นี่หล้าเคยเบิ่งอยู่บ่รู้ช่องใด
เฮ้ย
โอ้
หล้าเบิ่งหลายโพด
ข่อยยิงอยู่
อีเวฟ แม่น
<laughs> ข่อยยิงอยู่เนี่ยข่อยยิงอยู่
เป็นนักแคสเกม
เบิ่งบ่ได้เบิ่งจนจำบ่ได้แล้วนี่นักแคสเกมมายามเขาสิเว้าแม่นบ่เขาสิเว้าแบบเล่นๆไปเรื่อยๆแล้วเขาก็สิมักเว้าคำคมเสียงอ้ายนี่คุ้นคือจั่งนักแคสเกมผู้ใดผู้หนึ่งที่หล้าเลื่อนเห็นเลยแล้วหล้าก็เข้าไปเบิ่ง
อ๋อ กูคิด กูคิดออกแล้วกูคิดออกแล้วไอ้นั่นเลาสิมักเว้าคำคมอะนะ
เวฟ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่นอ้ายอันนั้น
แม่น
ที่อยู่กับไอ้อันนั้นแหม
แม่น ไอ้นั่นเลาบ่ได้อยู่ขอนแก่นเดะล่ะอีห่า
เนาะเนี่ยข่อยแตกเลยบัดเนี่ย
อยากมีผัวจักร้อยร้อยคน
เอ้า ไผเว้านี่ไผเว้านี่เอิ้นแม่นบ่
แม่น
บ้าเด็กสมัยนี้แม่
แม่
เจ้าคือแกแดดแท้
อ้ายหัวโล้น
ไอ้หัวโล้นหยังเลามีหัวแล้วเลามีผมแล้วพร้อม
โอ้ยไอหัวโล้นว่าซั่นว่า บ่แม่นไซตามะเด้นี่
มาไป
จ้านั่นล่ะจ้า เกือบแตกแล้ว อือ
ยิงมัน
เนี่ย อยากได้หัวสีม่วงบ่หั้นนะ ที่มันต้องเติมคั้นเอาอะ
เหี้ยเหี้ยบ่มีไอ้บ่
อื้อหือเปิดวง เอิญสู้สู้
อยากได้
เอ้ยเฮ้ยโอนเอิญอย่างโหด
เป็นตัวละครนี้แล้ว
เดี๋ยวสิถามหยังเลาอีกดีวะ ถามให้ลึกซึ้งไปเลย
โอ้ยบ่ต้องถามแล้วค่อยสิเล่นเกม
อ้ายเป็นไผ
อยู่ขอนแก่น แล้วก็ ชื่อหยังเกาะ ชื่ออ้ายบอส
แมนเสือไอ้บอสเด้อ
อ้ายบอส
ไอ้อันนั้น16 ปีบ่แม่นติ
เนาะไอ้นั่น16 ปีไอ้ใดวะ
เด้อบอกไว้ก่อน คนที่บ่รู้เหี้ยหยังเลยถามหยังบ่เคยได้หยังเลย
เอ้า แตกซวยเจ้าคือโหดแท้ล่ะ
ธรรมดาล่ะอ้าย
นี่ธรรมดาละอ้ายว่าสั้น โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายเด้อ